มีใครบ้างเคยมาครั้งแรกเนี่ยฮะ
แอน
แล้วหมิวเคยมากี่ครั้ง
จนมานอนจนมานอน
แอนแอนเคยมากี่ครั้งแล้วแอนเคยมากี่ครั้งแล้ว
โอ้ไม่ต้องพูดถึง
ระวัง ก็ไปส่งมินน้อย
อุ้ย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 
ฝากมินน้อยหน่อย
โอ้โห มีน้อยเจอนิกกี้แล้ว
ลิกกี้
เฮ้ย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 
จะออกแล้ว
เฮ
ลิกกี้โอ้ยลิกกี้ดีใจ
้ย เอ้ ยนิกกี้ดีใจดีใจดีใจ
ว่าไงว่าไงจำเสือได้ไหม
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ให้ยังไม่ให้ไก่
อ้าว
ซ่อนเอาไว้ก่อน ซ่อนเอาไว้ก่อน
เอ้ย
มาน้อย
มาย่านเนี่ยมาย่านเนี่ยดูนิกกี้ดูนิกกี้ฮะ
อย่าพึ่งนะ
อุ้ยดูดูว่า
มินมานี่ ว่าไง
ดูถ้าถ้าเขาเจอถ้าเขาเจอ ถ้าเขาเจอลุงช่างนี่ก็จะเป็นไง
ป้าแตนยัง
เอาเปิดแล้วก่อนนะเปิดประตูบ้านไหม
นู่นน่ะ
มันกัดไม่เอา
จ๊ะ
กลัว
เปิดแล้ว
ไม่อยากเสี่ยง
ไม่อยากเสี่ยง ไม่อยากเสี่ยง มาแล้วเว้ย
น่าจะแบบ
เปิดเองเป็นนะนั่นน่ะนิกกี้เปิดเองเป็นนะ
เปิดประตูบ้านไหม เอา
อ่
เอาเราไปส่งแล้ว
เอ้
าจะเปิดเอง
ทำไมวะ
ยอยากออกแล้วอยากออกแล้ว
ฮะ ไปส่งไงมาตามมาอีก
เออไปส่งบ้านแล้วตามมาอีกเนาะ
เออ ไปส่งแล้วมาตามจะมาลงกับลุงเหรอลูก
ไป กลับจำปาดงปะ
ไม่เอ้าโอ้
อะไรละมาด้วยทำไมอะ
ย
เอาเอาเจอวินาทีเจอพ่อแล้ว
มาเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอพ่อแล้วเจอพ่อแล้ว
เฮ้ย
ค่อยๆปล่อยเข้ามา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
สอนคู่หน้า
โอ้
โอ้ยแพงแพงแพง
เจอพ่อแล้วเจอพ่อแล้ว
กอดลุงพลเลย
โตแล้ว
กอดลุงพลใหญ่เลย
จื้อทำไมจื้อ
จำได้เนี่ย
จำได้จำได้
พี่จำได้นี่
เขาจำได้
มาเข้ามาเข้ามาบ้านมา
อะแม่แม่ อะแม่แม่
เขาจำได้
เอ้
เฮ้ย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 
ย
มานี่มานี่มามานี่มา
ไปเลยหา
เอ้
แบงค์
ยวินาทีเจอพ่อแล้ว
กินข้าวยังนี่ กินข้าวยังเอาเอาน้ำมาไก่ย่าง
อ่อนอ่อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดมจะดม
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อาบน้ำดมค่ะ
เออ
ไป
กี้ไม่ขึ้นมานอนกันบอก
เออ
เพื่อนเขา
จักมันยังเป็นยังไงนี่ก็ได้
อันไหนของฉันวะบอกอันไหนของฉันวะ
เจ้าหัวสุบหอย
อ่ะเปิดบ้านเนี่ยเอา
เฮ้ยดูหาโอ้ย
โอ้ยโอ้ยคนพ่อร้ายเลย
ดีใจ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 
ดีใจ
โอ้
ว้าว
ตับเลย โอ
อืม
้ดีใจเจอพ่อมา
ไม่ไม่ไม่
นี่ค่ะโอ้ดูนะทุกคน
ยูทูบหลายช่องเลย
โอ้โหดูโอ้มันมีของฝากด้วย
เสียงอะไรน่ะ
อืม
มีกี่ไม้ดี
อืม
กี่ไม้ดี
มีของฝากมีของฝากอืม
กี่ไม้ดีสามไม้ก็พอมั้ง
เอ้ย เอ้ย
อืม
เอาไว้ให้ป้าแตนกินไม้หนึ่ง
สร้างมาไม่อยากมากินอีกแล้วพี่แล้วกัน
อ่า ไม่ซื้อมาสี่ไม้ให้นิกสามไม้
อืม อะนิกกี้
แต่ไม้เดียวก็พอ
เสือเสือเร็วเสือของเสือมาเร็ว
เสือ
เร็วเสือเร็วเสือ
เสือมนุษย์
นี่ของเสืออยู่นี่
เออโอ้ โอ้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 
เว้ยเว้ยเว้ยวิ่งหาพี่แอนเลย
โอ้โอ้
วิ่ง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 ทางนี้ทาง้นี้
โอ ยนิกกี้นิกกี้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นิกกี้นะเขาอยู่เป็น
เออ
โอ้ยโอ้ย
เออโอ้ยเสือมีของฝาก
อ้าวเห็นอาหาร
เสือมีของฝาก
อาหาร
เดี๋ยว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 
อืม
มันอยู่บ้านมันแล้วอ่ะอยากป้อนมัน
อืม
ไม่ป้อนลูกเดี๋ยวมันกัด
อ่าอ่าอ่า
ไม่เอา
มือไม่เอามันจะกัดมือ
มีน้อย
เดี๋ยวมันกัดมือหนูนะ
มีน้อยยังไม่ได้ มีน้อยยังเล็กอยู่
เอ้า งานที่เจนี่เถอะ
ไม่ เสือได้
อ่าอ่าอ่า
ฝากไว้บอก
ไม่ต้องป้อนลูกไม่ไม่ใช่หมาน้อย
มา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 
ถ้าหมาน้อยป้อนได้
เออ
เอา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 
ป้อนได้แต่
นิกกี้นิกกี้เร็ว
ป้อนหมาน้อยที่ว่าเลย
เอา มา
อืมอันนี้กลัวมัน
เร็ว
มีแค่สองอัน
เขาไม่กินไก่ทอดแล้วเขาอยากเออ
อ้าวจริงเหรอ
ก็เขาทำหน้านี้อ่ะ
เอาแล้ว
ไม่กินไก่ทอดเหรอ
ไปแล้วเสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสือโดนเมิน
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เมิน
อ้าวไม่เอาเหรอ
นิกกี้ไม่กินไก่ทอดแล้ว
เขาหัวเราะกัน
อ้าว
เมิน
สงสัยเมินไก่ทอดแล้ว
เอ้ย
อยากกินตับย่างอ่ะ
เอา
เสือไม่
ขอบคุณครับ
จริงเหรอ
กินไก่ทอดแล้ว
ก่อนขอบคุณครับก่อน
ลองดูลองดู
ขอบคุณครับก็เป็น
เออเอ้ย
ลองดู
เลย
เอ้ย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 
ลองดู
กินตับย่างเขาไม่กินไก่
เอ้ยไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
เออเขาไม่กินจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่ไม่กินแล้ว
ไก่ทอดไก่แล้วมั้ง
อ้า
โอ้ยเสือ
ว
เขาชอบเขาชอบน้ำมันไงเขาชอบแบบ
เสือ
อืมเขารักสุขภาพแล้ว
นิกกี้เมินเสือแล้ว
ชอบของย่างของบาร์บีคิว
ขาดทุนเสือ
เอายังมองหาอีกเอา
ซื้อมา
เอาตับมาดิลุง
อ้าวตับคงจะไม่เหลือถึงป้าแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ
โอ้ โอ้ เขาได้ตับแล้วเขาได้ตับจากพ่อเขา
ตับกินตับ
เขา
แล้ว
กินตับมาเขาไม่
ชอบกินตับ
เออ
อุ้ยเสือ
ชอบทอดเขาชอบปิ้ง
เออ ใช่ใช่
ไฟตับมาไปตับตับไปกินตับไปเข้าไปไปเขาไม่เข้าบ้าน
โอ้ โอ้โหดูทุกคน
ไม่เข้าบ้านไม่เข้าบ้าน
โอ้โหดู
ยังไง
โอ้นั่นไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีใจเจอเพื่อนเยอะวันนี้โอ้มีคนเยอะ
โอ้ แต่ละคน
เจอกล้องเยอะด้วย
เอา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 
เปรี้ยว
เอาเอา
ไปนั่ง พิสูจน์พิสูจน์แต่ละคนครับ
โอ้โห อ่ะพิสูจน์แต่ละคน
พิสูจน์แต่ละคน
เอามา
กินไหมของเรากินไหม
เออ
ต่อต่อต่อ
อ่ะต่อ
เย้
เออ
รูดกินรูดกิน รูดกินดึงออกเออ
ลี เขากิน
กินเอง
คิดเอง
เขากินตับ
อืม
ไก่ทอดเธอฟาวแล้ว
กินเองเสือ
เสือคิดผิดแล้ว เสือคิดผิดแล้วเสือ
กินเอง
เสือ
กินเอง
หมดแล้วอันนี้หมูกินไม่หมูอ่ะ
นิกกี้เมิน
หมาหมามืด
นิกกี้เมืองเสือแล้ว
หมาเมิน หมายังเมินเลยเฉย
ดึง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 
เฮ้ย อืม
เสือ
อืม
เขาเปลี่ยนแล้ว
ถึงมืดเลยเนาะ
หมูเขากินอยู่นะแต่ไก่ทอดเขาไม่กินมันชุบแป้งหรือเปล่า
อืมอืม
อ๋อแวะตลอดทาง
ใช่ใช่เขาได้กินแป้ง
เออใช่ใช่แป้งมันเยอะ
แป้งมันอ้วนเขารู้จักรักษา
เออ
อืม
สุขภาพ
ใช่ ปิ้งต้มเขาชอบกินอ่ะ
อะไรนะ
คลิป
หมดแล้ว
อะไรนะสาปาน
คลิปนี้
รับมาส่งแล้วมั้ง
นึกว่าจะนิกกี้เด่นเสือเด่นไป
ปิ้งกับต้ม เดี๋ยวนี้เขากลัวอ้วน
อืม ปิ้งกับต้ม
สุดฮาพี่สุ
สุดฮาเลยนะ
เพราะนิกกี้กลัวอ้วน
นี่
มันหาตรงที่ว่าเขาเลือกกินนี่แหละ
ป้า
เมิน
อืม
ป้าอุ้ยมีของฝากคุณนิกกี้ด้วย
เสือ
มีคลิปไปดูนะแวะตลาดดงหลวงมีของฝากให้นิกกี้ด้วย
ทุกคนทุกคนไปดูในคลิปนะ
กินดูกิน
ไปดูไปดูที่ช่องป้านะ
มากินเอง
กินเองเลย
ของฝาก
กินเองงานนี้
กินเองกินเอง
โอ้
เอ้
ย
ขอบคุณครับ
ย
ง่ายโอ้
ไหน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 ลองใหม่
เขาอยู่
เสือ
ลองใหม่ลองใหม่ดิลองใหม่ดิ
เป็น
อืมเขาไม่กิน
นิกกี้ไม่กินแล้วเนาะ
อืม
นิกกี้คร
เออนิกักี้เลือกกินแล้วนิกกี้เลือกกินแล้วนะเออเป็นไงคิดถึงไหม
บ มาจากไหนกันเยอะแยะเออแต่เขา มา
คิดถึงไหม
เป็นยังไงบ้างหืม
สบายดีไหมคิดถึงเนาะ
จำได้นะคะ ถ้าจำไม่ได้
จำทุกคนได้นะเขาเขาคุ้นคุ้นกลิ่นหมดเลย
เขาจำได้ เขาจำเสียงจำอะไรได้ด้วยนะเออ
คุณกินหมดดูหูเขานะดูหูเขา
อืม
ติ๊กแตกติ๊กแตก
นิกกี้เขาจำมาได้เนาะจำกันได้เนาะอืม
แล้วไปทำอะไรมันมืดสองคนสามคนเลยนะ
อันนั้นมะเขือมงคลอยู่หันเด
มงคลเหมือนกัน
เออข้างในแรกคิดว่านิกกี้จะ
เอาทุกคน
มงคล
เห่านะ
ไหนมงคลอยู่ไหน
อยู่พูนอยู่พูน
โอ้โอ
มัน
มงคล
้ยดูนะ
ลองลีว่ามิกกี้
โอ้คงจะคิดถึงเนาะดู
เพราะว่าเอามาพันเขาก็ห้องเองละขอยาน
โอ้ ย
ยาน
นั่งให้รูปนะนั่งให้รูปเลยดู
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง้ป้าปาน
โอ เอาเสือเสือเสือ
เอาว่าไงจะเปลี่ยนใจไหม
เสือเสือเปลี่ยนใจละเสือ
ไม่เปลี่ยนไม่
เอาแป้งออกแล้วไปไง
อ๋อไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
กิน
ก็ยังไม่เอาอืมขนาดกินแป้งไปแล้วนะ
มันมันมีแป้งมันมีแป้ง แป้งมันเยอะ แป้งมันเยอะ
แป้งนี่กินแล้วเด้อ ดมแล้วอ่ะพี่เสือ
เออมันดมแล้วดมแล้วดมแล้ว
ได้ก็คนกินเป็นที่ เอาดมพี่เสือกิน
อืม
ไม่เอาจริงๆ
ต่อ
เออไม่เอาไม่เอาเลยไม่เอาเลยนิ
นะเนี่ย
ดมแล้วพี่เสือกินต่อ
กกี้ไม่เอาเลยเนาะ
จำไว้เขาวหลังให้ไปอย่าซื้อไก่ทอด
อ่าอ่ะป้อนทีละคำนะอ่ะป้อนทีละคำอ่ะ
เออเอาไหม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 อะดมก่อนดมก่อน
ทีละคำก็ยังไม่เอา
เอ้ยเกือบมี
เอาไหม
เกือบแล้ว
หวังเกือบมีหวัง
ไม่ไม่เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาลองดูลองดู
อืม
พี่เสือต้องมีความ
ก็เป็นความน่ารัก
ไม่กินจริง
พยายามมาก
นะ
ๆ ไม่กินจริงๆ
ประมาณนี้ส่ง
เดี๋ยวเราไปดูใน
เอาตัวข้างนอกกินไหมตัวข้างนอก
ในช่องตอนที่ถ่ายนะคะทุกคน
พอลำก็มาเลย
นิกกี้เมินเสือซะแล้ว
พอลำบอก
ไม่เอาทำไมเนี่ยตกลงเนี่ย
ก็มา
คนนี้ก็มาค่ะพี่เสือ
เอ้ยใครเนี่ย
ทักทายเพื่อนเก่าหน่อย
เฮ้ย
อือ
นี่เอาลองลองให้ตัว
เป๋เป๋
เป๊ะลองให้ตัวนี้กินสิ
เอาเอาเอาเป๋เอาเอาทีนี้เขาไม่กินโอ้ย
เออ
เอ อเออไม่
เอาไปเอาไป
เรียบ
เรียบร้
โอ้เปได้ลาบลอยเลย
อย ปีไปแล้ว
โอ้เป๋บอกฟลุกเว้ยวันนี้ฟลุก
ไอ้เปไอ้เปกินเฉยเลย
อืมเป๋กินแล้ว
ยังไม่ถึงแล้วลูกอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
นิกกี้เนี่ยมันเจอไอ้เป๋ก็ดีใจนะ
กินเก่า
เขากัดกันไหมไอ้ไอ้ปาน
จริงเหรอเขาเขาดีใจเหรอ
โอ้ดีใจไม่เห่ากระดิกหาง
อ๋อ
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
ใส่แล้วก็หวัดดีงามงามเขาใส่เขา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่กับซื้อฝาก
กูไอ้นี่ก็น่ะ อยากกินของแม่เปี้ย
กี้
ได้
ฮะ